น้อม กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งกราบคารวะครูรู้ จิตอาสาทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้อง มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อณัชวรรณ ศรีเพชรส่องแสงชื่อทางธรรมหมายมิ่งพุทธอายุหกสิบหกปีอยู่จังหวัดประจวบ อาจะมาส่งการบ้าน เรื่อง กิเลส ความ โลภค่ะ คือ มันอ่า เนื้อเรื่อง ยังไม่ได้เรียบเรียงนะคะ <laughs> จะเอาจะเอาจะเล่าไป สดๆเลยว่า เรื่องมันเกี่ยวกับว่าเราได้ไปทำบุญอยู่ในวัดป่าวัดหนึ่งใกล้ๆบ้านเอาเอาคือเอ่ยแค่นี้พอนะคะแล้วก็ ซึ่ง วัดเนี้ย ก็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 จะมีผู้ที่ อ่าบำเพ็ญอยู่ประจำนะคะ ทีนี้เขาก็จะเป็นใหญ่ เป็นใหญ่อยู่ในนั้นเราก็จะเรียกว่าเจ้าแม่ แล้วทีนี้เวลาแบบว่า อาหารลงมาอะไรอย่างเงี้ย อ่า ใครจะไปหยิบกลับบ้านอะไร ก่อนอะไรอย่างเงี้ยกับเอ่อเขาก็จะว่าจะไม่ให้จะหวงแล้วทีนี้ เอ่อ วันวันวันนั้นอ่ะวันออกพรรษาวันนั้นอ่ะเรา อืมป้าหมวยก็เลยไปเจอเข้ากับตัวเอง เอ่อ ตามความโลภของตัวเองไม่ทันว่าป้าป้าหมวยเสร็จจากการ อ่า ลำเลียงอาหารกลับมาแล้วก็ว่าเออจะจะไม่กินอาหารที่นั่นหรอกเพราะว่าเรากินเจเราก็เอาอาหารของเราที่เหลือนั่นแหละกลับมา แล้วเราก็หยิบอืม ผลไม้กับขนมอ่ะมาห้าอย่างได้นะคะก็ก็อย่างละอย่างละไม่ไม่เยอะ ก็แล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวเอาจะมามาฝากแม่ฝากน้องมั่งอะไรอย่างนี้ พอ ก็แค่แบบเดินคล้อยหลัง ก็ก็ยังไม่ใช่คล้อยหลังทีเดียวค่ะเขาเขาก็มอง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 ป้าหมวยหยิบด้วยว่าป้าหมวยจะหยิบอะไร ยี่หมวยก็ป้าหมวยก็ไม่ไม่รู้ ก็ยังไม่รู้อีก แล้วเขาก็พูดออกมาว่า เอ่ออาหารอาหาร เนี่ย คนคนเยอะก็จริงแต่ของ เอ่ออาหารเหลือไม่เยอะ ให้ให้คนที่อยู่กินก่อนนะยังไม่ต้องเอากลับบ้านอะไรอย่างนี้ป้าหมวยก็ยังไม่รู้อีก <laughs> กลับไปบ้านถึงมานั่งคิดได้ อืมทำไมเราตามไม่ทันนะเราไปเอามาทำไมเรา ถ้าเรา รีบเอาไปคืนเลยอะไรเงี้ยเราก็จะได้ไม่ต้อง ไปโดนเขาว่าอีกให้ให้แบบว่าต้องเสียความรู้สึก แล้ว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 ป้าหมวยก็ยิ่งขุ่นใจ มีความขุ่นเคืองใจอะค่ะแล้วก็มันมันก็เหมือนก็ไม่ได้ล้างป้าหมวยก็คิดว่าโอ้ไม่ไปละ วันนี้จะไม่ไปอีกแล้ว <laughs> ได้แต่คิดอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วพออีกวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งมันเป็นวันตักบาตรเทโวละลูกชายก็ชวนไปอีกวัดหนึ่งซึ่งมันเป็นวัดวัดบ้าน สายวัดบ้านก็ อ่าป้าหมวยก็ <laughs> ไปวัดไปกับลูกชายทีนี้ ลูกชายเขาก็ จะอยู่รอรอรอกินอาหารที่นั่นด้วยอ่าป้าหมวยก็เลยต้องต้องอยู่ ทีนี้ในระหว่างกิน อ่าป้าป้าหมวยก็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 ต้องตักตักข้าวเปล่าอะค่ะกินกับผัก นิดนิดหน่อยหน่อยอะค่ะทีนี้ อ่า ก็เหลือบเหลือบไปข้างหลังวงข้างหลัง อ่าของน้าน้าผู้หญิงที่อยู่อยู่อีกวงหนึ่งก็ เหลือบไปเห็นอืมข้าวต้มมัด จานหนึ่งก็โอ้มันน่ากินนะแล้วก็ขอเขา แล้วป้าหมวยก็หยิบมาสามชิ้น แล้วทีนี้ป้าหมวยก็หันไปหยิบมาอีกชิ้นหนึ่ง ก็โดนน้าผู้หญิงคนนั้นน่ะ ตบมือ จานก็หล่นกระดอน แล้วก็บอกว่าพอแล้ว จานก็หล่นกระดอนแล้วแล้วเสียงตวาดเขาก็เสียงดังด้วยนะคะ อาหมวยนี่ก็อายหน้าชามากเลย แล้วก็ เออทีนี้ ลูกลูกชายอยู่ด้วยนี่คะทีนี้ก็เลยยิ่งยิ่งอายใหญ่เลยเพราะลูกชายเป็นคนที่โผงผาง ลูกชายก็เอ็ดเอ็ดแม่ว่าไปยุ่งกับเขาทำไม อย่างเงี้ยแต่ก็เสียงดังนะคะ โอ้แล้วแต่ป้าหมวยก็รู้สึกว่าตัวเองนี่ก็อืม โกรธโกรธแล้วก็อายด้วยหน้าชาเลย ก็บอก มันแล้วแล้วแล้วก็เดิน จน เอาเอาจานเนี่ยไปล้างจะเก็บเก็บไปล้าง ในระหว่างที่เดิน ก็พูดลอยๆออกไปอ่ะ คนเขาจะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ว่าป้าหมวยก็พูดลอยๆก็ก็ก็มีเสียงพูดออกไปอ่ะ ว่าจะมาทำบุญหรือทำบาปแต่ก็นึกนึกนึกได้ทันว่าโอ้ เราออกมาทางวาจาแล้วเราไม่ใช่แค่ทางในใจ ก็บอกไม่ได้ ผิดศีล เรา ก็ทบทวนเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องแก้แก้วิกฤตตรงนี้ยังไงก็เลยเราต้องอ่อมน้อมถ่อมตนนะเดี๋ยวเราจะไปขอขมา เอ่อพอเสร็จแล้วอ่าป้าหมวยก็เดินเข้าไปในวง ก็ก็กะว่าจะขอขมากับน้าน้าผู้หญิงที่ที่ที่คู่กรณีเนี้ย ทีนี้เขาเขาก็ไม่เงยหน้าขึ้นมาเขาก็ก้มก้มก้มหน้าเก็บอาหารของเขาไปก็ ก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยเอ่อยกมือยกมือไหว้ข้างหลังเขาว่าค่ะแล้วก็พร้อมกับเอ่ยทางในใจเอ่อขอขมา ลาโทษไปเพราะว่าเอ่อที่เราเอ่ยตรงเนี้ย มันเรา เราเราเกิดปัญญาคิดขึ้นมาได้ว่าเราได้ก่อ ก่อ ภพ ภพชาติแล้วแล้วเราก็มีความรู้สึกโอ้ยกลัว ไม่ไม่เอา เราต้องไปแก้ต้องไปขอขมาแล้ว แล้วแล้วทีนี้ ก็ก็พอดี อ่าน้าผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ที่เขานั่งอยู่ในวงเขานั่นนะคะเข้าเข้ามาเก็บอาหารที่ในวงของป้าหมวยป้าหมวยก็เลยบอกว่า เออเอาไปให้หมดเลยป้าหมวยไม่เอาแล้วแล้วก็ พร้อมกับยกมือไหว้น้าผู้หญิงคนคนนี้อีกคนหนึ่งนะคะที่ไม่ไม่ใช่คู่กรณีนะ พร้อมกับบอกเขาว่าขอขมา เอ่อที่ได้ล่วงเกินอะไรลงไปเนี่ยก็ขออโหสิกรรมให้ด้วยอย่างเงี้ย เออน้าผู้หญิงคู่กรณีนะเขาก็ต้องได้ยิน เพราะว่าแต่เขาไม่ยอมเงยหน้าเลยนะเหมือนว่าเขาก็ก็ก็อายเหมือนกันแหละ เอ่อน้าน้าผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกว่าเออ อ๋อไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรเออไม่มีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยไม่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 มีอะไรก็สบายใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ อ่ะอ่ะป้าหมวยก็รู้สึกว่าเออเราเราก็ นั่นตรงนี้ไปได้เปาะหนึ่งแล้วแต่ทีนี้ เอ่อ มันก็ยังไม่ คือยังไม่โล่งแต่ว่าจากจากการกระทำของเราตรงนี้ลงไปอ่ะ เอ่อ น้าน้าผู้ชายอีกคนหนึ่ง ที่เขาแบบว่าจัดการช่วยงานอยู่ในวัดนั่นนะคะเขาก็ รีบไปหิ้วเอ่อ ขนมเอ่อกายศาสตร์มาถุงใหญ่เลยแล้วก็ เอ่อขนมเปี๊ยะมาอีกถุงหนึ่ง มาให้มายื่นให้ป้าหมวยก็บอกป้าหมวยไม่เอาแต่แต่ลูกชายเขาเขาเขาอยู่ด้วยนะคะ ก็แล้วเขาก็ เขาก็รีบเอามาให้แล้วก็ เราก็มารู้สึกเออรู้สึกว่าคลายว่าเออพอเรา เออได้ขอขมา กรรมไปแล้วรู้สึกว่าเออไอ้ตรงวิบากตรงเนี้ยมันก็กลับ เป็นดีเข้ามาหาเหมือนกัน เออแต่ว่า กิเลสของป้าหมวยก็ บอกว่าโอ้ยเรื่องนี้มันน่าอายมากเลยป้าหมวยหน้าชาเลยจะพูดให้ใครฟังไม่ได้ เอ่อ เล่าให้ใครฟังไม่ได้แม้กระทั่งเพื่อนก็ก็ก็ไม่กล้าเล่า จนคิดอยู่ สองสามวัน ก็มีอยู่คนเดียวที่ป้าหมวยจะพูดได้แน่ๆเลยคือแม่ไก่ ป้าหมวยก็ตัดสินใจ โทรไปติดต่อคุยจนกระทั่งได้ได้คุยกันถึงปัญหานี้ แล้วก็พอดีกับที่ว่าแม่ไก่อยู่ในกลุ่ม เล็กๆ สี่ห้า คนก็ได้มีการสนทนาธรรมกันถึงถึงป้าหมวยตรงนี้ว่าป้าหมวยติดอะไรว่าป้าหมวยนี่ยังติดตัว เอ่อ ก็ กังกังวลกลัวว่าอืม เรา เราความผิดของเราแค่นี้แต่เราคิดว่ามันใหญ่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเราเราคิดว่ามันเป็นกิเลสของเราที่มันน่าอายโอ้โหความโลภนี้เราตามไม่ทัน จนแบบว่า <laughs> เขาเขาก็ อ่าในในกลุ่มเขาก็บำเพ็ญบำเพ็ญให้แก้ให้ว่าเออ มันเราไปทำผิด ถึงขั้น คิดร้ายฆ่าใครอย่างนั้นเหรออะไรอย่างนี้แล้วเรา แต่แต่ท่านพูดเยอะกว่านี้นะแต่ป้าหมวยก็จะจะลืมลืมแต่รู้สึกว่าป้าหมวยก็จะ จะ จะจะหลุดจะหลุดไปได้จะหลุดไปได้แต่ว่า ก็บอกว่าอืมมันมันเป็น ตัวที่ว่าเออพอกลับมาบ้านนี่ป้าหมวยก็รู้สึก คือคือมันมีความรู้สึกอย่างนี้ออกมาอีกนะคะว่าเออ เราได้เจอผัสสะตรงนี้ซึ่งจากที่ว่าอีกวัดหนึ่งเราไม่ได้ล้างไม่ได้แก้ตัวนี้ แล้วเราก็ต้องมาเจอตัวจริงเลยโดนจังๆเลยอย่างนี้ เราเราจะไปโกรธ อ่านะผู้หญิงคนนั้น ไม่ถูก เราต้องขอบคุณเขาเราต้องเห็นใจเขาสงสารเขาด้วยซ้ำ ที่เขามาเป็นอาจารย์เรา ชี้ขุมทรัพย์ให้เรา ให้เรามาได้มาล้างได้มาเห็นกิเลสของเรา ทีนี้ มันก็เลยโล่งเลยค่ะก็รู้สึกว่าเออ ใช่เราต้อง เราต้องเจอถ้าเราไม่เจอแล้วเราไม่ได้ล้างมันก็จะติดเราแน่นขึ้นไปอีก ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะครู
ค่ะอนุโมทนากับป้าหมวยค่ะ อาหมวยได้มีหมู่มิตรดีช่วยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เห็นประโยชน์ละทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีเสมอ แล้วก็เราเอาประโยชน์ได้นี่ก็คือ ถือว่าเราได้เราได้มีปัญญาที่จะพาตัวเองพ้นทุกข์ค่ะ แล้วก็ยังมีหมู่มิตรดีได้ช่วยอีกนะคะ ค่ะ นี่เป็นกุศลของอาหมวยที่มีหมู่มิตรดี อ่า ติดขัดอะไรก็สามารถจะ ส่งข่าวไป แล้วก็หมู่ก็มาช่วยกันนะคะ ไม่มีใครที่อ่าไม่เคยทำไม่ดีมาหรอกค่ะ ดังนั้นที่อาหมวยอายเนี่ย ทุกคนก็มีเรื่องน่าอายด้วยกันทั้งนั้น ถ้าจะอายนะคะ แต่อายเนี่ยจริงๆมันเป็น มันเป็นโลกธรรมอยู่ใช่ไหม เราก็รู้ แล้วอาหมวยก็ล้างความอายได้นะ อาหมวยถึงโทรหาหมูได้เนาะ ไม่ได้เก็บไว้ที่ตัวเอง ไปเล่าให้หมูฟัง นี่ก็คือเรามีแนวทางปฏิบัติที่ถูกตรงแล้วแหละ จนสุดท้ายอาหมวยรู้สึกโล่งใจละ ไม่ได้ติดค้างอะไรกับใครแล้ว แล้วรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันจะเอาประโยชน์ได้อย่างไร แล้วก็เอาประโยชน์ มาได้กับตนเองแล้ว มันมีอยู่ยังไงมันก็ต้องยังคงอยู่ แต่ว่าถ้ามันแสดงตัวออกมา เราก็ได้ล้าง
ขอบคุณค่ะ
มันก็เป็นประโยชน์นะคะ ค่ะ
ไม่ไม่ต้องไป
เออ นี่หลานจากเล็กๆจนโตขนาดนี้แล้วเนาะ รู้สึกเขาจะเขาจะโตมากับซูมเหมือนกัน
พูดเก่ง ค่ะเก่งด้วยเล่นซูมเก่งด้วย
<laughs> ค่ะ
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 ก็รู้สึกว่าเออ เราก็ได้ดีใจอะค่ะที่ว่าเราก็ได้อยู่ในกลุ่มมิตรดี มาช่วยเพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วเออเราไม่ใช่ว่าปล่อยให้ไปตามโลกโลก เสียเวลาเปล่าๆในชาติหนึ่งก็ยังไงยังไงก็เราก็ยังได้มีบุญค่ะได้เจอ สัตบุรุษ มิตรดี ครูบาอาจารย์ดี ที่ปฏิบัติได้ถูกต้องถูกตรง ค่ะ
มาขา
ค่ะ
นี่
โอเค
อืม
ก็
ค่ะ อนุโมทนากับอาหมวยค่ะ
ค่ะสาธุ
เป็นท่านสุดท้ายในการส่งการบ้านในรอบสี่วันนี้นะคะ
นี่ไม่